สวัสดีค่ะ JK โนแนะนำบ้านให้ชมเช่นเคยเลยนะคะ ทุกท่านกำลังมองหาซื้อบ้านอยู่นะคะ แวะเข้ามาเลือกชมได้ที่ช่อง JK โนนะคะ บ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้เนื้อที่ขนาด หนึ่งงาน 61 ตารางวาค่ะ ราคา หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทนะคะ อยู่ที่ทากาศ อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูนค่ะ อยู่ใกล้กับแหล่งชุมชน อยู่ใกล้เซเว่น อยู่ใกล้โรงเรียน อยู่ใกล้กับตลาดนะคะ การเดินทางสะดวกสบายค่ะ ห่างถนนเข้าไป หนึ่งร้อย เมตรนะคะ ภายในบ้านนะคะมี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องครัว แถมเฟอร์นิเจอร์ให้ครบเลยนะคะทุกท่าน มาในราคาสุดคุ้มพื้นที่กว้างๆนะคะ มีต้นไม้หลากหลายชนิดเลยนะคะ บรรยากาศร่มรื่นเลยค่ะ สไตล์บ้านสวนนะคะ แปลงนี้ บ้านพร้อมที่ดิน หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาท สนใจติดต่อสอบถามและนัดชมพื้นที่จริงนะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปค่ะ ราคาสามารถเจรจาต่อรองได้หน้างานนะคะ เข้าไปชมพื้นที่จริงกันก่อนนะคะ ก่อนตัดสินใจ JK โนเพียงแนะนำเบื้องต้นให้ชมเท่านั้นนะคะ ถูกใจยังไง หรือต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติมตรงไหน ติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรงนะคะ สำหรับวันนี้ JK โนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ